ต่อต่อต่อโดดหน้าต่างแน่นอน โอ้โหเก่งว่ะ อ๋อ Pinhead จะมีเสียงถ้าต้องต้องใช้ skin ปกติใช่ไหม เอ้าแล้วเราจะซื้อ skin ทำไมเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งคู่เปล่าวะตลกก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีเสียง ด่านเดิมเลย โอ้ไม่ชนด้วยเจอเซอร์ข้างหน้าครับคนหนึ่ง สองคนนะ อุ้ย ไปก่อนทีนึง เก่งว่ะเดี๋ยวไป
อันแน่ ชอบเล่นเครื่องเปล่า
คนนี้ก็หลบเก่งนะใช้ได้เลยตายยาก ไม่มีโอ้โหยึกยักเก่งใช้ได้เลยอ่ะรู้ว่าเราเด้งมาก็แบบรอหลบไม่งั้นธรรมดานี่ล้มไปแล้วอ่างเปาล่อตาล่อใจเอ้ยตรงนี้มีคนเฉยน่าเป็นคนแรกที่เพิ่งเห็นก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ชุดเรืองแสงอ่ะ ขุดสนใจที่อ่างเปาแล้วกันช่วงเวลาแห่งการฟาร์มชุด ไหนอะคน อืมใจร้อนไปครับไม่ได้เผื่อตายยาก โอ้โหเก่งว่ะเนี่ยครับต้องเผื่อเวลานิดนึงตอนจะแขวนให้ cooldown เสร็จก่อนแล้วค่อยแขวนอ่ะเนี่ยครับ cooldown perk ซ้ายเสร็จแล้วค่อยแขวนนะ นี่ไงมีคน โดนโอ้เก่งดีว่ะเฮ้ย ข้างหน้ามีหน้าต่างอ่ะ อืมเกือบ ต่อต่อต่อโดดหน้าต่างแน่นอน โอ้โหเก่งว่ะ อืมบนเนินเหมือนเดิมแล้วกันครับเก่งว่ะเดี๋ยวไปจุกยากจริงเดินเร็วด้วย ตรงนี้มีคน ช่วยไวดีเนาะเดี๋ยวไล่ต่อเลยครับ ล้มแล้ว เฮ้ยนี่ไง โอ้โหเก่งอะเก่งแบบเก่งจริงอะ พอแล้วพอพอจริงๆก็ไปต่อได้นะข้างหน้ามีคนมาครับนกบินมีรอยเท้าด้วย เห็นทุกอย่างเลยครับถอนเสาไม่ทันนะ ไม่ทัน เกือบ ตายยากอุ้ยโอ้โหเลื่อน โอ้โหโหดจัด วู้
<laughs> Yeah, boy.
ถอนเสาก็เป็นเหตุอยู่เด้อหายคนนึงไม่เจอแขวนก่อนนะ โอ้จริงด้วยวิ่งไปทางนู้น เดี๋ยวเขาน่าจะดึงอ่ะเดี๋ยวเพิ่งไหลต่อ ไหลต่อเลยครับไม่มีมาแล้ว พี่ยังหลงอะไรอ่ะ เออมันเก่งจริงๆแหละเดอะไบท์อะยอมยอมตัวมันเก่งมันก็เก่งอ่ะเออเก่งโอ้โหลุกเองว่ะยอมยอมลุกเองจนได้ ตายยากแน่เลย เฮ้ยโอ้โหพลิกสถานการณ์เนี่ย บอลโล มาดิ มาดิ ตบสะบัดหมดอะตบสะบัดหมดอะตบสะบัดหมดอะ มาอีกแล้ว โอ้ไม่มีหรอ โอ้โหอย่างมัน แทงหลังเหรอมาดิ กลัวอะไรอ่ะ ขู่เหรอ อื้อหือยึกยักเดาไม่ถูกครับ ขอบแมปมีคน อืม จะเสร็จใช่ปะ บูนอย่างชอบ อืม ไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียน เออ เออ วู้มันเว้ย โอ้โห โอ้โหใจร้อน โอ้โหเกือบ เรื่องใช้ห้าชาร์จหมดเกลี้ยงเลยครับ ไม้เล่นไปเยี่ยว ตาย อืม
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
วู้ฮู้ เป็นไงเราเป็นไงเรา เป็นยังไงเรา โหดจริง โอ้โหโหดจริงแขวนเอาแต้มหน่อยนะช่วงนี้แต้มเยอะตบสะบัดหมดอะห้าเครื่องไปดิ โอ้โห
Oh my god! Wow!
มีคนนึงคงไม่เจอหลุมนะพี่ยังตบเขาล้มตรงไหนจำไม่ได้แล้ว เนี่ยเหมือนพี่ยังจะตบล้มแถวแถวไหนนะ จำไม่ได้เลยอ่ะ อ่า หลุมเกิดตรงนี้เชื่อปะ ไม่เกิดแฮะ ขอสี่นะพี่ยังอยากได้แต้ม ถ้าพี่ยังไม่แขวนแต้มพี่ยังจะน้อย ได้มาจะได้ประมาณอีกเจ็ดร้อยแต้มครับบวกกับคูณก็จะเยอะอยู่ โคตรโหด โคตรอันตรายตัวเนี้ยบอกเลยมันมากเฮ้ยตัวมันโหดนะตัวมันโหดมากเลยตัวมันโหดกว่าลิ้นอีกตัวมันเก่งเกินอ่ะเกินเบอร์อ่ะ โอ้โหถอนเสายกล้อวัยรุ่นบูนลุกเองดูดิดูดิดูดิเนี่ยพิทักษ์วิญญาณยกล้อโอ้โหโอ้โห โอ้โห เขาจะเอาเรื่องนะเขาจะเอาเรื่องเรานะ